สวัสดีค่ะท่านสมาชิกลาวพัฒนาทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคย งวดที่ผ่านมา เลขออกอะไรเดี๋ยวไปดูกัน งวดที่ผ่านมาเลขออก สี่ตัวสี่ สี่ หนึ่ง ห้า สามตัวสี่ หนึ่งห้า ล่างสี่สี่ งวดนี้เราไม่เข้านะคะ คือแอดจะไม่เปลี่ยนเลขนะคะมีบางอาจารย์นะคะ ลงเลขตัวหนึ่งพอเลขออกเปลี่ยนตัวเลขนะคะ แอดไม่เคยทำนะคะ ถูกเป็นถูกผิดก็คือผิดนะคะ ไม่เข้าก็คือไม่เข้านะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่ามีตัวไหนบ้าง วันนี้วันที่ ลาวพัฒนา วันนี้วันที่ยี่สิบหก ทับเก้าทับหกแปด วันนี้ได้เด่น หนึ่งกับสองนะคะ หนึ่งกับสองเดี๋ยวเราไปจับคู่กัน ลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบหก ทับเก้าทับหกแปด จับคู่วันนี้ มี หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสาม สองสี่ สองห้า ให้แน่นอีกเช่นเคยนะคะสี่ตัว หนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่สองห้า เดี๋ยวเราไปดูตัวเด่นร่วมกันนะคะว่ามีตัวไหนบ้าง เด่นร่วม เด่นร่วมมี หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด สองเก้า สองแปด สองเจ็ด แล้วก็มีแปดหก แปดเจ็ด หกเจ็ด อันนี้คือเด่นร่วมนะคะ นี่ก็ ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้ก็เจอ กับฮานอยปกติฮานอยพิเศษและฮานอย วี ไอ พี ตอนนี้แอดกำลังคิดแยกสูตรนะคะ แยกสูตรระหว่าง สามนอย เป็นหนึ่งคลิป แล้วก็นอยพิเศษหนึ่งคลิป นอยปกติหนึ่งคลิป แล้วก็นอย วี ไอ พี หนึ่งคลิปนะคะ ตอนนี้กำลัง คิดหาสูตรคำนวณอยู่นะคะ ว่าแบบไหนจะลงตัว ถ้าเสร็จเรียบร้อยก็จะทำการลงคลิปนะคะ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ